สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกันเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมังกรก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่ทารอตนี้แล้วก็ไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ โอเค เมื่อเราเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาดูกัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ กล่าวโดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงแล้ว ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ตัวท่านจะมีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าอ่อนล้าอ่อนแรง หรือว่ามีความรู้สึกว่าท้อแท้เบื่อหน่าย เซ็งเซ็งในบางเรื่องบางอย่างนะคะ มันคล้ายๆเหมือนมันไม่มีกระจิตกระใจไม่มีกำลังใจในการดำเนินวิถีชีวิต มันจะมีปัญหาในบางเรื่องบางอย่างเข้ามา และปัญหาเหล่านั้นที่ท่านต้องอดทนอดกลั้นนั้น มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังแล้ว ปัญหาเหล่านั้นมันก็จะหมดไปนะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้ว ช่วงเดือนพฤศจิกาช่วง ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะ มันจะมีอุปสรรคมั่ง ไม่ว่าท่านนี้จะทำธุรกิจการงานในองค์กรหรือบริษัทห้างร้านหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะคะ มันจะการงานมันจะมีอุปสรรคมันจะติดขัดบ้างเพียงเล็กน้อย โครงการที่ท่านวาดหวังเอาไว้วางแผนการเอาไว้ ต้องการที่อยากจะให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในรูปแบบใดแบบหนึ่ง พอช่วงครึ่งเดือนแรกนะมันยังมันยังนิ่งๆมันยังดำเนินการไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ได้แต่คิด แต่ทีนี้ว่าพอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ การงานก็จะเริ่มดี เพราะว่าช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ท่านก็จะมีตัวช่วยก็จะมีคนมาช่วยเหลือท่านในเรื่องการงาน อย่างเช่น ท่านทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านอาจจะทำอยู่เพียงคนเดียว ทำเพียงคนเดียวไม่มีตัวช่วยดังนั้น มันก็ยุ่งยากเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่ง ท่านก็อาจจะยัง ยังไม่มีแนวความคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะท่านตัวคนเดียว ทีนี้พอ พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็จะมีคนมาช่วยเหลือท่านอย่างเช่นท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว หากท่านรับสมัครคนมาช่วยงาน ก็จะมีคนที่มีฝีมือดีแล้วก็เก่งในการงาน พร้อมที่จะมาช่วยเหลือในการงานของท่าน แล้วพอเข้ามาช่วยเหลือนั้นการงานของท่านก็เริ่มดี เริ่มเติบโตทำมาค้าขึ้นเห็นชัดเจนมากๆทำให้ท่านนี้ ได้เป็นสุขใจนะทำมาค้าขึ้นมีผู้คนมากมายหลั่งไหลเข้ามารับใช้บริการท่านมากมายเลย หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนนอกจากส่วนตัวแล้วทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หากแม้นว่าในหน่วยงานของท่านนั้น งานมันยังเดิมเนินการไปได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากอาจจะมีพนักงานเดิมๆ ที่อยู่อาจจะไม่มีประสบการณ์ มากเท่าไหร่นะคะ ไม่เก่งนะเก่งแต่ไม่เก่งมาก ดังนั้นท่านก็อาจจะติดป้ายประกาศรับคนเพิ่มที่มีฝีมือดี แล้วพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านก็จะได้คนมาสมัครงานท่านมามาสมัครที่งานท่าน และคนเหล่านั้นเขาก็เป็นคนเก่งในการงาน เป็นคนเก่ง เป็นนักบริหารที่เก่ง ดังนั้นเมื่อเข้ามาร่วมงานกับท่านแล้ว การงานของท่านก็เริ่มดีขึ้น ทำคิดการใดวางโครงการใดมันก็ทะลุเป้าหมายได้ดั่งใจที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็สรุปแล้ว ด้านการงานมันก็จะไปดีไปประสบความสำเร็จดีมากๆในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะ ดังนั้นช่วงครึ่งเดือนแรกท่านไม่ต้องไปซีเรียสตึงเครียดอะไร มีอะไรทำก็ทำทำไปก่อนนะคะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มลงตัวดีในด้านการงาน ก็เป็นช่วงที่ทำมาค้าขึ้นได้เป็นปลื้มดีมากๆเลยนะคะ สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน อยากจะแนะนำท่านว่า ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ขอให้ท่านนี้ เร่งอ่านหนังสือ หรือว่าติวเข้มนะคะ เพราะว่าหากแม้นมีการเทสข้อสอบในช่วง ครึ่งเดือนแรก ท่านอาจจะ ท่านอาจจะทำข้อสอบไม่ได้ดีนะคะ หรือบางท่านที่ เรียนจบไปแล้ว ต้องการที่อยากจะสมัครงาน ช่วงครึ่งเดือนแรกเมื่อท่านไปสมัครงานเขาก็รับเขาก็ยัง ยังไม่เรียกตัวทันทีทันใดท่านต้องรอระยะเวลาอีกสักหน่อยพอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ท่านถึงจะได้ ข่าวดี ข่าวดีเขาก็จะรับท่านนี้เข้าทำงานนะคะ ต่อไปมาพูดเรื่องการเงิน สำหรับการเงินท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกรช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ มันยังต้องดิ้นรนขวนขวายไปอีกมากมายอยู่ เพราะว่า ฐานะการเงินของท่านนี้มันยังไม่มั่นคงดีสักเท่าไหร่นะคะ มันยังไม่แจ่มใสมันยังติดขัดมันยังฝืดอยู่มันยัง เรายังต้องดิ้นรนไปมากมายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกา ท่านต้องพยายามอดออม ออมเงินที่หามาได้นั้นเซฟเงินให้มันดีๆอย่าได้ไปสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยนะคะ มันจะทำให้เรานี้เป็นตึงเครียด แต่ทีนี้ว่าถึงแม้ว่าการเงิน มันไม่แจ่มใส มันก็จะไม่แจ่มใสเฉพาะในช่วง ครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านก็จะได้โอกาสดีในเรื่องการเงิน จะมีโชคลาภการเงินสะพัดมาสู่ตัวท่าน จะมีมาจากช่องทางนั้นจากช่องทางนี้นะคะทำให้ท่านยิ้มได้เป็นปลื้มได้ในการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ มาดูความรักโดยภาพรวมท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ถือว่า ด้านความรักนี้ถือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มันก็มีทั้งดีและไม่ดีแหละแต่ส่วนมากมันดี ทีนี้แม่หมอจะแยก ความรักออกเป็นสองแบบหนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้วหากแม้นว่า ก่อนหน้านั้นไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบหรืออยู่บนคานทองอยู่นะคะ ดังนั้นพอมาสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วง หน้าหนาวด้วยแหละ ก็ลงมาจากคานทองเพราะช่วงเดือนนี้ ก็จะมีความรักเข้ามาสู่ตัวท่านจะมีคนมารักมาชอบ มาขายขนมจีบและคนที่มารักมาชอบท่านนั้นเขาก็เป็นคนดีโปรไฟล์ดีนะคะเป็นคนดีมีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ท่านก็สามารถที่จะ มีผ้าห่มตราคนเข้ามาได้แล้วนะคะก็ให้ให้ตัดสินใจได้เลยเพราะว่าเป็นจังหวะช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักก็ยังว่าได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เพราะฉะนั้นหากมีใครมารักมาชอบมาจีบท่านก็ รีบไขว่คว้าแล้วกัน เพราะว่าท่านไม่ผิดหวังหรอก เพราะว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น เขาก็เป็นคนดีอยู่นะคะ ทีนี้ เรามาดูความรักสำหรับ คนที่มีคู่ หรือว่าเป็นครอบครัว เป็นสถาบันครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ถือได้ว่าสถาบันครอบครัวหรือความรักในครอบครัวของท่านสามีภรรยา ก็รักใคร่ ที่รักใคร่ซึ่งกันและกัน ให้ความรักที่มั่นคง ให้ความรักที่เป็นจีรังยั่งยืนซึ่งกันและกันนะคะ ให้ความหนักแน่นแน่นแฟ้นต่อกัน ไม่มีอุปสรรค ได้เป็นความรักแท้รักจริงนะคะ ถึงแม้ว่า ท่านอาจจะมีปัญหาบ้างใน อุปสรรคแห่งความรัก อาจจะมีปัญหาเรื่องการขัดแย้งกันบ้างในช่วง ต้นต้นเดือน แต่ปัญหาเหล่านั้นมันก็ไม่ได้ใหญ่โตนัก ก็สามารถที่จะ เคลียร์ปัญหาได้ลงตัว แล้วความรักก็จะกลับมาเป็นมั่นคงและอบอุ่นได้ดีนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือว่า ดวงชะตาท่านดีไม่มีอุบัติเหตุเพศภัยใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ ความเป็นอยู่ก็ ถือว่าอยู่ดีกินดีสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายนั้นก็แข็งแรงดีอยู่ แต่ถามว่าโรคภัยไข้เจ็บมีไหม มันก็ไม่มี แต่เราก็อย่าได้ประมาท เพราะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านอาจจะมีปัญหาเรื่อง การเจ็บไข้ได้ป่วยเพียงเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นบางคนก็มีอาการ แพ้อากาศตามตามอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไออะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ และปัญหาเหล่านี้หากแม้นมีเกิดขึ้นก็ให้รีบซื้อหยูกซื้อยาและไปหาหมอนะคะ มันก็จะหายขาดได้แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไอยิ่งใหญ่มาแทรกท่านได้เลยนะคะ ก็ถือว่า สุขภาพโอเคนะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ สรุปก็คือ หนึ่ง การงานดี แต่จะไปดีในช่วงครึ่งเดือนหลัง การเงินก็ดี แต่ว่าจะไปดีในช่วงครึ่งเดือนหลัง หากแม้นช่วงครึ่งเดือนไอ้ครึ่งเดือนแรกนั้น มันอาจจะมีอุปสรรคทำให้ท่านตึงเครียด เกี่ยวกับการเงินก็ให้อดทนเอาไว้ อดทนเข้าไว้ พอมาสู่ช่วง ครึ่งเดือนหลังเนี่ย การเงินก็จะแจ่มใสมีสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่าน สำหรับความรักแล้วก็ดีนะคะ คนโสดก็ดีก็จะมีคู่สำหรับครอบครัวก็อบอุ่น เคราะห์พยันอันตรายก็ไม่มี และสิ่งหนึ่ง ที่โดดเด่น สำหรับความรักนั่นก็คือภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีความรักเร่าร้อนมาสู่ตัวท่าน ไม่ว่าท่านนี้จะเป็นคนโสด หรือท่านที่มีคู่นะคะ ก็หมายความว่าท่านใดมีโสดก็จะมีความรัก เข้ามาหาท่านมาจีบมารักมาชอบมาขายขนมจีบกับท่านมากมายเลยท่านก็จะมีตัวเลือกและเป็นความรักที่ดีสำหรับครอบครัวจากสามีภรรยาก่อนหน้านั้น อาจจะยังไม่อบอุ่นกันอาจจะไม่สวีทหวานกันอพอมาสู่ช่วงเดือนหรือว่าไม่เข้าใจกันพอมาสู่ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ความรักก็สามารถเคลียร์กันได้ลงเอยและ มีทำให้ท่านนี้อบอุ่นใจทั้งกายและนะคะจะเป็นอย่างนี้ ก็กล่าวโดยสรุปแล้วท่านที่เกิดราศีมังกรเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอจะไม่ได้จอม ดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูเป็นภาพรวมนี้ มันก็แม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ดังนั้น หากท่านใดต้องการที่อยากจะ ตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงของเราแล้วจะยิ่งแม่นยำฉมังยิ่งนักให้ท่านนี้ มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน หรือหากท่านใดอยู่ห่างไกลจากแม่หมอ เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรและให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้ท่านโทรมาก่อนนะคะแล้วก็แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วเราก็นัดพบกันมาดูดวงกันทางออนไลน์ได้นะคะ สำหรับค่าครูการดูดวงนั้นก็สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทนี้ท่านสามารถที่จะถามได้ทุกเรื่องแม่หมอจะไม่จำกัดคำถามนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อน เราคอยพบกันอีกครั้ง ในเดือนธันวาคมเป็นเดือน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรามาดูกันว่าเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นดวงชะตาของเรามันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ บ๊ายบาย